พ่อบ้านราชาปีศาจ343 <sighs> จัวฟาน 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 ไม่นะจัวฟาน เราคิดผิดไป เป็นเขาต่างหากที่เจ็บปวดที่สุดที่หนึ่งเอ๋อจากไป เจ้าเลือกที่จะเก็บซ่อนความรู้สึกและพาพวกเราไปยังที่ปลอดภัยก่อนที่เจ้าจะไปแก้แค้น ข้าเองก็ไม่เคยเห็นพี่จัว โกรธจัดขนาดนั้นมาก่อนเลยนะ ปกติพี่จัวจะเป็นคนฉลาดและเยือกเย็นอยู่เสมอ ดังภูผาที่ไม่เคยหวั่นสั่นไหว เป็นผู้นำที่แท้จริง ข้าไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะได้เห็นด้านนี้ของพี่จัวฟานด้วย เขาต้องเจ็บปวดมากแค่ไหนกัน จนทำให้เขาแสดงความโศกเศร้าขนาดนี้ได้ และผู้ที่ทำให้เขาเป็นขนาดนี้ได้ สำนักประตูสวรรค์ นี่ไงล่ะ ท่านเจ้านคร เฮ้อ สุดท้ายก็ต้องมาตกม้าตายเพราะเรื่องสตรีสินะ ข้าไม่คาดคิดเลยว่า เขาที่จะระวังตัวเองอยู่เสมอ จะมาจมปลักกับเรื่องแบบนี้ น่าเสียดายจริงๆ ก็เพราะหัวใจที่มันเอาแต่ระแวงและตายด้านของเขานั่นแหละ ที่ทำให้ มีจุดอ่อน เมื่อไหร่เขาจะสูญเสียความเยือกเย็นไปได้ง่ายที่สุด ก็คือจุดอ่อนของเขานั่นเอง และเมื่อเขารู้สึกมากไปก็ปกติที่จะแสดงอาการแบบนั้นออกมา และยิ่งคนในใจเขาตายจากไป มันจะจุดประกายไฟเล็กๆในนั้น แต่มันก็มากพอที่จะทำให้หัวใจของเขาพังทลายจากด้านในได้ ผมผู้ชิงเทียน แก ข้าจะฆ่าแก ไม่นะจัวฟ้าไม่นะอย่าไป เจ้าก็รู้ว่ามันเป็นกับดัก อย่าไปนะ เด็กน้อย เขาทำเพื่อหญิงอื่นไม่ใช่เจ้า ทำไมเจ้าถึง ท่านย่า ท่านบอกกับข้าว่าเขาเป็นคนโหดเหี้ยมไร้หัวใจ แล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นล่ะ คือ ข้าเข้าใจแล้ว ข้ารู้แล้วว่าข้านั้นได้เลือกถูกแล้ว แล้วเจ้าต้องการช่วยสาวน้อยคนนั้นไหม หืม เจ้าไม่ต้องพูดอะไร ถ้าเจ้าอยากจะช่วยนางให้มาพบข้าห่างจากป่า30 ลี้ และเจ้าควรจะรีบไปนะ เพราะสาวน้อยผู้นั้นเหลือเวลาอีกแค่2ชั่วยามเท่านั้น ท่านย่า ข้ามีบางอย่างต้องทำ ข้าจะรีบกลับมา ชิงเฉิง เอ๊ะ อะไรของนาง ประตูปฐพี คุณชายใหญ่ท่านมั่นใจว่าเจ้านั่นมันจะมาตกหลุมพราง ที่เห็นกันตรงๆแบบนี้ เมื่อกี้รู้สึกว่าประตูวาลีจะเปิดการใช้งานแล้วด้วย ถ้าพวกมันเลือกออกไปเมืองมังกรเมฆาพร้อมกับโอสถทรปาน4 ขวด มันดูจะเข้าท่ากว่านะขอรับ และถ้าเป็นแบบนั้น ทั้งโอสถทรปราณทั้งการแข่งประชัน100 สำนัก พวกเราจะพ่ายแพ้ทั้งหมด เฮ้อ เจ้าพวกโง่เอ้ย ข้าก็บอกแล้วว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ตราบใดที่เราเด็ดหัวจั่วฟานมันได้ อย่างอื่นก็ไม่ต้องห่วง และอีกอย่างเลยคือ ท่านเหลิงไม่เคยพลาด คนอื่นอาจจะออกไปแล้ว แต่เจ้าจั่วฟานมันมาแน่ ในที่สุด <laughs> มาแล้วสินะจั่วฟาน <sighs> ข้าเคยคิดว่าเจ้าเองอาจอยู่ระดับเดียวกับข้า แต่เจ้ากลับตกต่ำ ปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำขนาดนี้ ตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่ามีแต่ข้าเท่านั้นที่คู่ควรจะเป็นราชา วงผู้ชิงเทียน ข้าจะฆ่าแก เอ้ย มีเพียงผู้ที่คู่ควรจะเป็นราชันเท่านั้นที่ข้าต้องชน หรือสนมัน คนขาดสติข้าไม่ชนด้วยหรอก ข้าจะให้ลูกน้องข้าเข้าชนกับแก เฮ้ <laughs> ไม่คิดเลยว่าเจ้าฟ้าจะมีพลังจิตเหนือกว่าข้า <laughs> อย่าหวังว่าเจ้าจะได้ทำสมใจหวัง งั้นข้าจะฆ่าพวกแกให้หมด แมลงโง่เง่า เอออะ พวกแกทุกตัว ตายซะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน 343 อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับจบฟานที่บ้าคลั่งแล้ว ตอนต่อไปผมว่าน่าจะสนุกน่าดู ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ